สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาชวนมือใหม่พวกเรานะครับเปลี่ยนลูกยางกดน้ำมัน เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนี้ครับ มันแตกชำรุดแบบนี้ครับ เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยครับ มาครับไปดูกันเลยครับ เครื่องตัดหญ้าที่เราจะมาซ่อมวันนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ DAEWOO ครับ รุ่น DABC สามหนึ่งศูนย์ F ครับ แปดร้อย วัตต์ เครื่องสี่จังหวะครับ วัสดุอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะมีจุกยางนี่ครับ จุกยางน้ำมันเนี่ยซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ อันนี้ผมซื้อมาห้าบาทนะครับ มีไขควงแฉกอันนึงครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมอีกอันนึงนะครับ จุดที่เราจะถอดนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่หกจุดนะครับ โดยจะเป็น หัวแฉกนี่นะครับสามจุดด้านบนนะครับ เนี่ยครับสามจุดด้านบน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ด้านล่างขวานี่นะครับ อีกหนึ่งจุด นี่เป็นแบบหัวแฉกนะครับ สกรูหัวแฉก ส่วนอีกสองตัวตรงกลางก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมครับ น็อตแบบหกเหลี่ยมนะครับ เราก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมค่อยๆขันออกมานะครับ มีอยู่หกจุดแค่นี้ครับ ถอดง่ายๆครับ รุ่นนี้ ค่อนข้างจะง่ายครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ แค่ปลดหน้ากากออกมาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วครับเนี่ย ค่อยๆถอดออกมานะครับ อย่าลืมนะครับน็อตพวกนี้นะครับต้องหา ที่ใส่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นหายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันแตกอยู่ มันจะมีท่อที่มันบังอยู่ก็คือท่อน้ำมันสองท่อนะครับ มีท่อน้ำมันเข้ากับท่อน้ำมันออก เราจะถอดตรงท่อน้ำมันเข้านะครับ ออกมาท่อหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นหัวสกรูแล้วนะครับ ค่อยๆขันนะครับ ขันสลับบนล่างนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ แบบนี้ อุปกรณ์เราจะไม่เสียหายนะครับ ไม่เกิดการบิดเบี้ยวนะครับ การขันก็คือพยายามใช้มือประคองข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าหลุดมันจะหลุดมาทั้งยวงเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ออกมาทั้งยวงเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ค่อยๆถอดหัวสกรูออก จากนั้นครับเนี่ยเราได้มาแล้วก็ถอดง่ายๆเลยครับ ถอดออกมาง่ายๆเลย และอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับ ถ้ามีแปรงขนอ่อนก็ใช้แปรงขนอ่อนปัดก็ได้ครับ ถ้ามีก็ใช้ผ้าเช็ดเบาๆอย่างนี้ครับเนี่ย อันนี้ประเก็น เช็ดเบานิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นครับเราใช้ลูกยางนี่ครับที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเนี้ย มันจะใช้ได้ทนแค่ไหนห้าบาทนะครับ ถ้าเกินหกเดือนผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะโดยทั่วๆไปจะมีขายแบบนี้ครับ ตัวของแท้ไม่เห็นมีครับ แต่แบบนี้ก็น่าจะใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราจะให้น้ำมันมันขังในท่อนะครับ จากนั้นประกอบกลับครับ ดูตำแหน่งดีๆนะครับ อันนี้ดีอย่างนะครับ ถ้ามันไม่ถูกตำแหน่งมันเนี่ยมันจะไม่ลงล็อกมันก็จะใส่กันไม่ได้นะครับ แล้วก็ร้อยหัวน็อตเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ประคองให้สามชิ้นมันติดกันนะครับ เนี่ยร้อยทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ร้อยเข้าไปง่ายๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราเริ่มมาประกอบครับ เหมือนเดิมครับการประกอบเราก็ต้องใช้มือประคอง ไว้เหมือนเดิมนะครับ เราค่อยๆใช้สกรูไขควงนะครับ ค่อยๆขัน สลับเหมือนกันครับ บนล่างเหมือนกันซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ค่อยๆขันเข้าไป อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เนี่ยค่อยๆขันเข้าไป ให้แค่พออยู่ก่อนนะครับ เนี่ยเราขันให้แค่พออยู่ก่อน บนล่างซ้ายขวาอย่างงี้ครับ พอได้ตำแหน่งมันตรงเราขยับดูมันตรงรูละนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยขัน ให้ตึงมือครับ ขันเข้าแค่แค่ตึงมือนะครับ เพราะว่าถ้าเราอัดเข้าไปมากกว่านี้มันอาจจะแตกชำรุดได้นะครับ ฐานรองมันนะครับเนี่ย เนี่ย ขันเข้าไป แค่ตึงมือนิดเดียว นะครับ จากนั้นครับเสียบท่อน้ำมันกลับครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ การเปลี่ยน จุกยางครับ จุกเก่าชำรุดเสียหายเห็นไหมครับ ทีนี้การใช้เครื่องนะครับ เราก็ทำความสะอาดเครื่องมันนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีแปรงขนอ่อนก็ใช้ผ้าเช็ดนี่ครับ เช็ดด้วยความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นคีบระบายความร้อน เช็ดความสะอาดหน่อยเพราะว่าจะได้ยืดอายุการใช้งานให้นานๆ อีกอย่างนะครับ ก็ข้อแนะนำนะครับ เวลาเราใช้งานเสร็จเนี่ย ถ้าน้ำมันยังเหลือในถังนี้นะครับ เราต้องเทออกให้หมดนะครับ แม้แต่คาบูอย่าให้ค้างเลยนะครับ นี้เริ่มประกอบกลับนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงน็อตหกเหลี่ยมเนี่ย อันนี้จะอยู่ข้างในนะครับ ฝาครอบจะอยู่ข้างในนะครับ ง้างออกมาออกมานิดนึงนะครับ ค่อยๆเสียบลงไปนะครับ เนี่ย มันต้องอยู่ด้านในนะครับล็อกอยู่ด้านใน เนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับเนี่ยได้ละเห็นไหมครับ ง่ายๆจากนั้นก็ขันสกรูกลับ ให้ครบทั้งหกตัวครับ โดยแฉกข้างบนสามตัว นะครับ ง่ายครับเราทำเองได้ครับแบบนี้ครับ มือใหม่สำหรับพวกเรานะครับอันไหนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยพวกนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือ ลงทุนแค่ห้าบาทอย่างที่ผมทำนี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ไม่ต้องไปถึงมือช่างนะครับ นอกจากเครื่องยนต์นะครับที่เราทำไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเสียตังค์ให้ช่างเขาทำให้หน่อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ลองเทสดูครับว่าปั๊มได้ไหม สุดยอดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับดังฟิตฟิตฟิตเลย ใช้ได้แล้วครับ ทีนี้เราจะลองมาเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันทดสอบดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ผมใส่นิดนึงแค่ลองพอลองนะครับ จากนั้นไม่ได้ใช้งานก็จะเทออกครับ ปั๊มน้ำมันเข้าให้เต็มนะครับเต็มคาบูนี่ครับปั๊มอย่างเงี้ย เห็นน้ำมันไหมครับเนี่ยขึ้นมาได้เต็มเลยครับ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ลองสตาร์ทดูครับได้ไหมเอ่ย สุดยอดแล้วครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับทำเองง่ายๆครับแบบนี้ครับใครๆก็ทำได้ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ เดี๋ยวคราวหน้าครับ ผมจะมาชวนมือใหม่พวกเรานะครับเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าเมื่อไหร่ถึงจะสมควรจะถ่าย และต้องเติมปริมาณเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ